อ้ำ
สองนะคะ
ฮะ
คือผัดรวมกันมันจะได้หน่อย
ว่าได้หน่อยค่ะฉันตวงฉันตวงแบบประมาณประมาณลงตัวค่ะรับรองว่าอีนี่เฮ็ดลงตัวแน่นอนค่ะเพราะเราต้องตวง
ไม่โตบรวมกันเด้
หนึ่ง เอาไม่ใช่นี่ก็ได้เนอะ
ตำสี่จานเลย
โอเค ข้าวผัดไข่กินแล้วหีใหญ่กลับบ้านนะจ๊ะ เอ ไอ เอส ก็หีใหญ่กลับบ้านนะจ๊ะ สี่เลยนะจ๊ะสี่ยับยับเลยจ้ะ
หนึ่งสอง แม่ไม่จำแล้วไง ห้า ห้า
หนึ่ง สอง
คืออะไรไก่เค็มเลย เอาเรื่องแท้
สาม
เขาไม่แนะนำมันรสชาติเดิม เค็มซื่อ
สี่ปลาร้ามันดีเลยสิ
สี่จานเลย
ก็สี่แล้วเนี่ย สี่มันมันแบบว่าอันละสองไง เราเห็นยานแต่มันบอนเสมอภาคกันด้วยทำเสมอค่ะเพราะว่าเราต้องเพิ่มปริมาณ
บอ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 
เอาถ้าเบิ้งรถรถเมย์จ๋า
ต้องใส่กิโลสั่งคุณ
อ่ะอันนี้เด็กก็สร้างปั่นเป็นตัวเมย์ตัวจะมาเถียงฉันด้วย ฉันก็สร้างกิโลใส่นะคะเนี่ย ไม่เสียเปรียบกันหรอกจ้า รับรองว่าไม่หอยขายไม่เสียเปรียบค่ะมิแต่ได้กำไรจ้า
นั่นแหละผู้เห็ดเหรอ ลูกค้าเป็นเราเสียเปรียบ
ไงบ่เสียดอก
ได้ติดตามที่ไหนติดต่อ อยู่ไอ้ไอ้อย่างเดียวติดตามเพื่อ
มันต้องเนี่ยมันปรุงได้ตวงได้หมด
ไอ้ให้ได้นักร้องได้ หน่อยบ้าง
เออเออเอา
น่ะมันได้หมดนะเก
แม่เดี๋ยวมันเค็มนะแม่
บ่เค็มดอกจ้า เขาหูจักประมาณอยู่อันนี้ก็
เขาต้องนับหยด
เออนับหยดนะจ๊ะหนึ่งสองหนึ่ง
อืมไม่เดาก็ไม่นับ
สอง เอากระนับตัว
จะจะไม่เห็นนับ
นับในใจ
เผ็ดกลางแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
มาเอาหมู
หมูหมูกับไข่ใช่ไหม
ใช่
เก่งกับบ๊อบปีไทยเอ้าอะไรเนี่ย
เรื่องอีกอ่ะ
ตำป่าเปล่า
ตำปลา
ตำป่าใครอ่ะ
ยังไม่ได้ต
อุ้ยอันนี้ตำอันนี้ตำเหล่านะเนี่ยไปเอามาจากไหนอ่ะ เขาปรุงเอาไม่ได้เก่งแม่แม่ลวกไว้แล้วไม่งุ้มไว้
มันก็เดียวมันก็เล่าไหลอ่ะ
มีแต่เห็ดไหมแต่พืช
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสูป้าดไปเสียเวลาลวกแต่ว่าบุกโดนลวกไว้แล้วก็ได้
ตัวได้ของครบเลยน่ะ
อันครบจ้ะ
ตำป่า
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวผัดข้าวก่อนนะคะ
ก็เดียว
จำกันแล้ว เอาไอ้เอาบอกให้เขาผัดเลยแล้วผัด
อันนี้เหลือข้าวผัดนะคะ
ข้าว
ข้าวผัดสองเป็นปะ
แล้วก็กะเพราอย่างก็คิดของคิด
กะเพราทะเลค่ะ
กะเพราทะเลหนึ่งข้าวผัดสอง
จ้า
แล้วก็ตำป่า
จ้าจ้าเขานั่งโดนๆจ้า
จ้า
จ้า เออได้ เห็นใจผู้เห็ดผู้เดียวเนี่ยนะสู่ ถ้าเห็ดผู้เดียวได้ปะนี่กับไม่แข่งกันรถค่ะ
แม่ไม่ไม่
อีอีหลี
ลูกน้องล่ะ
จ้างอยู่นะบ่มาอย่างว่าปวดกลางอากาศโทรหาก็บ่รับเนี่ย
เพราะว่าขายดีพวดวันเพิ่น
มันเลนน้ำผู้ชาย
สิมาอยู่
ดีขึ้นยังนี่ คันดีคนมาอยู่ดอก ใครแต่แต่บ่ดีละคนอยู่อ่ะ คันดีร้ายไม่ได้ใจด้วย อีหลี มันหนีมันหนีไปมือเนี่ย โทรหามันก็บ่รับอยู่เนี่ย หมู่บ้านนี่มันก็มาดีๆอยู่ดิ เขาลบเนาะ อีหลีตัวเม หมู่บ้านนี่มันก็มาอยู่มันนี่มันมันมาบอกช่วงอันช่วงโมมุ้งเดียวเม
ติดตามเลย
อ่าสี่นะคะ
อันนี้เผ็ด
ขนาดว่าเพชรกลางได้เป็นบ่ เพชรจนฮอดโคราชพุ่นเด้อ
เออแล้วมาตัวผู้เดียวที่ชวนเรามาก่อน
อันนั้นของรถ แล้วเขาเพื่อนปั๊บ มา
รอค่ะรอให้มันฟูก่อนค่ะ เราทำเขาเห็ดฝาดไงเขาต้องรอกันเอง นั่นไง มันสุกแล้วนะเก่งนะ มันได้แล้วเนี่ย
ทำไมถึงถึงนะเหรอ
ลองถึงแล้ววันที่
นั่นไงมันสุกแล้วมันขาวแล้วนะ เห็นไหมล่ะ นั่นไง ไข่มันก็เป็นชิ้นเป็นอันเห็นไหมน่ะไข่มันไม่ได้ไข่มันบริมูลในเกงเห็นป่ะไข่มันก็เป็นชิ้นเป็นแผ่นชอบแบบเนี้ย
ไม่ต้องรับ
คือฉันชอบแบบเนี้ย ไปขัวไข่ใส่น้ำกันมุนเอเลยบ่บ่ชอบเพราะว่าเคยเห็ดแล้วมันไม่ได้อะ อะไรคะ ข้าวนะค่ะเตรียมเหล้าจ้า จ้า
ตีนาฬิกาดำเนาะ
แล้วมาเขือจ้า
จ้า
จำงานเจ้าของเฮ็ดได้กันได้ตัว
จ้า
อันไหน
อบลีตนาฮามาตรุตึง
เออเรียน
มันคือบ่ไปร้องของไอ้ นั่น นี่แหละหมายถึงว่าลองไปลองทำ
นั่นไงเก่งมันได้แล้วน่ะเห็นไหม เห็นไหมมันฟูแล้วน่ะ ชอบแบบเนี้ย คือฉันชอบแบบเนี้ย มันฟูแล้วนะคะ เอาไปที่ตมฉันไม่ชอบค่ะ
รูปร่างให้สุดก็ออก
แค่รถนะบ่ได้ใส่กระเทียลืม
เออห่างไปแล้วไม่ใช่หรอ
หั่นไปแล้วจ้า หั่นไปแล้วแต่บ่ได้ใส่จ้ามันลืมจ้า สักหัวมันถอด มันไงมันได้แล้วเก่งนะเห็นไหมมันโผล่แล้วนะเห็นไหมนะ ได้แล้วจ้ะ
เขียนอยู่เลยเนาะ
ปวดตัวเนาะมันได้กึ่งไง
ตะหลิวจะหลุดมือนะ
บ่หลุดจ้า
หัวหัวนี้ไปก่อนเลยนะ
แต่นิ้วรุดแต่ยุดได้ว่ากระทะยังร้อน
ไม่หลุดจ้ะมันร้อนหลายเทียเลยด้วยกระทะน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไม่หลายเทียเลยด้วย
อันนี้ถ้าเราปิดเลยนะ ไม่สองไม่เป็น
แต่ว่ามันมันผ่านกระทะยังมันปวดแขนจริง
สูง
เมียเมนค่ะ ต้องหาต้องหาอิฐมั่นนี่
มายืน
อืม
มือสองมือ
ของสูงเจ้า
สอง
ไปยื้อครับ
ต้องหาต้องหาอิฐมาเทิร์นจากก่อนนึง
เออ
ปวดแขน
ขาไม่ตรง
คนไทยเสีย
แมน
อุ้ยหามือ
ถ้าถ้า คันนี้ดีกว่ามูลดี ตอนนี้น่าเรา เครื่องเดียวเครื่องเดียวรถไฟ รถมือเดียวครับ รถมือคนเดียวเราเลยคนที่สอง ต่อสองคนคน ที่สุดคันนี้เลย มันความที่แต่ เ
ใส่กล่องหนึ่งใช่ไหม
ใส่กล่องหนึ่ง วาง โอ้ย มันแบบที่ยังเหลือ
อุ้ย
ไฟกับวัดติดไฟไข่อะไรกัน นั่นแหละเวลา
จานสามใช่ไหม
กล่องหนึ่ง เออมัน
ไม่แน่น
แม่ไม่ต้อง
แม่นาว
เพิ่นมาเอาแล้วขับพัด
ใครอ่ะ อิ่มแล้วว่าเป็นยังค่ะไปตะขายผู้อื่นค่ะ
ไม่ง้อด้วย
เอาไม่ได้ผัดแล้วเนาะ
อย่าเบายิ้มมาได้ยิ้มเด้อ
แม่นาเสร็จแล้วเอาใส่เตง ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้วเห็นใจแม่ค้านะคะ แม่แม่หอยก็ยังบอกว่า ผู้ใดว่าแม่หอยซะมาแข่งกันเลยก็ยังว่า มาค่ะมาแข่งกันเลยค่ะ มาสามหมอมาแข่งกันเลยค่ะ มาสามหมอมาแข่งเลยจ้า
เดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน ไปเตรียมตัวกัน ซื้อท่อ ขายบ่ซื้อต้อเนี่ยกระทะกับตะหลิวน่ะ
อันนี้กล่อง เรียบร้อยนะจ๊ะต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นอะไร
โอ้โห my god อ่าจะได้กินเลี้ย
กินให้ตายไปเลยค่ะ
อ๋อจากไม่มีคือเขาไม่เดี๋ยว
จ้า
เขาจะฟ้องกันปลูกเองให้น้อยหน่อย
อย่ามาหน่อยนั่นเมย์เฮ้ยผู้ใดเห็นก็กับปาดอะไรเนี่ยต่อไปทำอะไร
ตำป่า
ตำป่าโต๊ะนี้ใช่ไหม
แล้วเห็นหน้าเอง
เมนค่ะเมนค่ะเมนค่ะบ่เถียงค่ะ
เห็นหน้าเอง
เมนจ้าเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิคุณพ่อกับยุพุ่นละอยู่นะพุ่นละเรากำลังเห็ดเฮียนเราอยู่
เออ น้ำแต่อยู่นะ
แมนอีหลียายฉันลองหาเลี้ยงใส่ตู่แต่เขาจะมาสิเฮ็ดหลายปีเลยฉันก็เลยว่าเอากูสิเฮ็ดไปหยังบัดปีนี้มาตกลงเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ เลยบ่ได้อยู่